อ่า ก่อนอื่นต้องสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ มีเครื่อง อี ที หนึ่งร้อยสิบ อาการอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาแกะหรืออ่าฟิต อัปเกรดกันดูครับว่าข้างในเป็นยังไงอะไร เดี๋ยวยังไงถ่ายให้ชมอีกทีนึงครับ อ่าครับ ตอนนี้ได้แกะ แล้วก็ล้างไปบางส่วนแล้วครับ อันนี้เป็นอะไรที่เริ่มล้าง เอาไว้รอครับ สาเหตุตัวนี้ เกิดจากข้อเหวี่ยง ตอนนี้ไปเจียมาใหม่ เจียทั้งบูชเจียทั้งข้อครับ ตอนนี้เป็นไซส์ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ไปแล้ว แล้วก็สาเหตุที่ทำให้ข้อลายก็นี่ฮะ น่าจะเกิดขึ้นมานานแล้วฮะ ตัว ท่อส่งน้ำมันเครื่องไม่ค่อยสะดวก หรืออาจจะผิว ก็ส่งผลให้ข้อค่อยๆสึกลายฮะ แล้วก็ตอนนี้ ตีบ่ามาใหม่ ตีบ่าวาล์วเรียบร้อย แล้วก็ชุดอะไหล่ตัวนี้ นี่ลูกปอกแหวนแท้ครับ แล้วก็พวกประเก็นท่อยาง สลักลูกสูบ อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ ลูกปั๊มหัวฉีดเนี่ยเตรียมไว้เรียบร้อย เดี๋ยวยังไงประกอบ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาติดฟังเสียงกันดูครับว่าจะออกมาประมาณไหนครับผม อ่าครับตอนนี้ อ่าได้ประกอบ อ่าเฟือง ต่างๆอ่าเข้าไปใน อ่าเสื้อเครื่องเรียบร้อย อ่าตัวนี้ อ่าลูกสูบขึ้นสุดดีครับ อืม ก็จะเหลือปิดฝาข้างใส่ถ่วงใส่ประกอบภายนอกอีกนิดหน่อยเดี๋ยวยังไงเราลองมาติดฟังเสียงกันดูครับถ้าประกอบเสร็จ อ่าครับตอนนี้ ได้ประกอบ เครื่องเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวลองไล่น้ำมันไปเรียบร้อย น้ำมันเครื่อง อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองมาติดฟังเสียงกันดูครับว่าเสียงจะออกมาประมาณไหน น้ำมันเครื่องขึ้นดีครับ อ่า อาการที่เร่งแล้วควันไหลพอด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 ไปนั่นนะหายแล้วครับ เราลองดู อ่า อันนี้รอบเดินเบาครับผม เดี๋ยวลองกำลังกันดูครับ อันนี้รอบปกติครับ เดี๋ยวลอง ลอง โอเคครับ อ่า ปกติดีฮะ ตรงนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยอ่ายังไงฝากกดติดตาม อ่ากดเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ